สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกาครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้จังหวัดอุบลราชธานีครับมาดูครับธกส.เขาจะจ่ายไร่ละพัน อำเภอไหนได้เงินวันไหนครับเงินโครงการ สนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ อุบลราชธานีครับธกส.มีแผนการจ่าย 14-17 ธันวาคม 2564 ครับ 289,955 รายชมรายละเอียดครับว่าสาขาไหนโอนวันที่เท่าไหร่ครับ 14 ธันวาคมครับมีสาขาทุ่งศรีอุดม 5,201 รายนะครับสาขาน้ำขุ่น 4,647 รายสาขาน้ำยืน 8,576 รายสาขาบ้านกอก 6,219 รายสาขาสว่างวีระวงศ์ 4,279 รายสาขาสิรินธร 5,023 ราย 14 ธันวาคมนี่คือเงิน ที่พี่น้องเรียกช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนั่นแหละครับ 14 ธันวาคมโอน 6 สาขานะครับอุบลราชธานี 15 ธันวาคมครับโอนอีก 7 สาขาครับ สาขานาจรวย 8,801 รายครับสาขาบุญทริก 16,258 รายสาขา โพไซ 14,394 รายสาขาม่วง 30 17,802 รายสาขาวารินชำราบ 16,607 ราย สาขาศรีเมืองใหม่ 14,115 รายสาขาสำโรง 11,359 รายครับ 15 ธันวาคมครับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันนะครับ 16 ธันวาคมครับอุบลราชธานีโอนอีก 6 สาขาครับมีธกส.สาขาเขมราชครับ 14,331 รายนะครับสาขาเขื่องใน 13,853 รายสาขาเดชอุดม 22,253 รายสาขาตราการพืชผล 13,240 รายสาขาพิบูลมังสาหารครับ 14,987 รายและสาขาอุบลราชธานี 16,326 รายนะครับไร่ละพันนะครับ และ 17 ครับ มีอีกครับโอนอีก 17 อุบลราชธานีธกส.โอนอีก 6 สาขาครับมีสาขากุดข้าวปุ้น 8,107 รายนะครับสาขาคำเจริญ 10,148 รายสาขาชัยมงคล 11,107 รายสาขาดอนจิก 9,726 รายสาขาตาลสุม 11,969 รายสาขาเหล่าเสือโก๊ก เสือโก๊กหรือเปล่าเนี่ยครับอ่านออกเสียงยังไงนี่ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน ทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ บอกด้วยนะครับว่าอ่านว่ายังไงนี่เสือโก๊ก 10,000 นะครับ627 รายนะครับรวม 17 ธันวาคม 2564 นะครับ โอน 6 สาขาตามที่อ่านมาเมื่อกี้ครับ 17 ธันวาไร่ละพันครับก็ 61,684 รายนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเพจธกส.ของทางอุบลราชธานีเขาครับขอขอบคุณข้อมูลครับ ถ้าเราหา ข้อมูลได้จากธกส.ของจังหวัดอื่นๆก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ